ยามาฮ่าเพิ่งกระซิบบอกเราว่ามีอะไรใหม่ๆมาบอกเล่าให้ฟังครับ วันนี้ก็เลยต้องมาดูเลยว่าที่เขาบอกว่ามีอะไรใหม่นั้นคืออะไรฮะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ผมว่าน่าตื่นเต้นแน่นอนเลย อย่างที่ทราบกันว่า New Grand Filano Hybrid ก็เป็นรถที่ดีไซน์มาตอบโจทย์คนชอบแฟชั่น สวยหรูดูแพงนั่นเองครับสำหรับเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดที่วางจำหน่ายประเทศไทยนะครับ อยากบอกว่ามี สี่ ประเด็นสำคัญที่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ครับ ประเด็นแรกครับที่เกิดการเปลี่ยนแปลงกับ New Grand Filano Hybrid คือเรื่องของสีสันที่เปลี่ยนไปครับสำหรับรุ่นท็อป เอ บี เอส Version เขาจะมี สาม สีใหม่ก็คือ Elixir Silver ครับผม Prestige Blue และก็ Super White คันหลังผมนี่เองครับทั้ง สาม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เคลือบเงาวาววับเลยสวยงามมากและสีเนี่ยสวยงามพรีเมียมจริงๆครับผมสำหรับรุ่น Standard ครับสีสีใหม่ก็จะมีความสวยงามมากๆครับสำหรับรุ่น Standard ก็คือเป็นสี Massy Black ครับ Indigo Blue ครับสี Nudy Pink แล้วก็สีแดงจัดจ้าน Vivid Red นั่นเองครับผมสีใหม่ของ New Grand Filano Hybrid ออกมานี่ตรงใจมากๆครับมาถึงประเด็นที่ สอง ครับ รุ่นใหม่ของ New Grand Filano Hybrid จะตัดระบบ Y Connect ออกไปครับนั่นหมายความว่า Grand Filano ใหม่ทั้ง สอง เวอร์ชันทั้ง เอ บี เอส Version แล้วก็ Standard เนี่ยจะไม่มีระบบ Y Connect นะครับเนื่องจากว่า Yamaha นั้นมีการปรับการผลิตให้สอดคล้องกับการขาดแคลนเรื่องของชิปที่ผ่านมาแต่รุ่นอื่นยังพัฒนาปกตินะมาถึงประเด็นที่ สาม ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ที่มีการจูนระบบคลัตช์ใหม่ทำให้คลัตช์นั้นจับไวขึ้น แล้วก็จะส่งผลสำคัญต่อเรื่องของอัตราที่เปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดนั่นเองครับโดยที่ยังคงความแรงและความทนทาน และก็ยังมีการใช้กลไกเสริมกำลังจาก Smart Motor Generator แบบไฮบริดเช่นเดียวกันครับมาถึงประเด็นที่ สี่ ครับเป็นประเด็นสุดท้ายของ New Grand Filano Hybrid คันนี้ก็คือเรื่องของคุณสมบัติที่โดดเด่นของมันนั่นเองครับชุดระบบไฟทั้งหมดครับเป็น Full แอล อี ดี เลยครับการดีไซน์ไฟหน้าก็จะ match กับตัวไฟท้ายแล้วก็หน้าปัดด้วยนะครับหน้าจอ ที เอฟ ที ครับสวยงามมากๆครับระบบ Smart Key ก็สามารถ control การเปิดเบาะเปิดถังน้ำมัน New Grand Filano Hybrid มีความโดดเด่นมากๆในการเติมน้ำมันเวลาที่เราเข้าไปจอดแล้วเนี่ยการกดปุ่มเปิดถังน้ำมันของเขาเนี่ยทำให้ผู้ใช้ไม่ต้องลงจากรถครับสะดวกมากปุ่มเดียวจบเลยไม่ต้องทำซับซ้อนอันนี้เจ๋งมากครับอีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของความคล่องตัวครับที่น้ำหนักตัวรุ่น เอ บี เอส ก็แค่ หนึ่ หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัมเท่านั้น ส่วนรุ่น Standard อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลกรัมเบามากครับ ตัว เอ บี เอส version นะครับที่เป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะมีเบาะที่ match กับตัวสีด้วยครับ ตัวเบาะก็จะเป็นสีแดง Burgundy Red ครับที่มีแถบดำตัดมุมมองสวยงามมากๆครับ ส่วนรุ่น Standard ก็จะเป็นเบาะดำนะครับ สีก็ก็ match กับตัว body สีทั้งสี่สีเช่นเดียวกันนั่นเองครับ สวยทุกรุ่นเลยครับ งามมากๆครับ มาถึงช่วงท้ายแล้วสำหรับ New Grand Filano Hybrid ครับ ถึงตรงนี้ผมก็ยังมีความชื่นชอบและเทใจให้กับรุ่นนี้มากๆเลย เพราะว่าผมชอบดีไซน์ high fashion จริงๆครับ มีความเป็นแฟชั่นสูงมาก โค้งมนเหลี่ยม และก็ผสานความเป็น modern เข้าอย่างสวยงามจริงๆครับ ล้อขอบ สิบสอง นิ้วหน้าหลังครับ ตำแหน่งการวางเท้าที่กว้าง นั่งขี่สบายกระชับคล่องแคล่วนะครับ ที่สำคัญคือมีการปรับเรื่องเครื่องยนต์ให้รองรับการใช้งานได้ดีมากขึ้น สีสันใหม่ก็สวยงามด้วยครับ ความจุใต้เบาะกว้างมาก มีไฟสองเบาะด้วยนะครับ ตรงใจตรงโจทย์คนที่ชอบความเป็นแฟชั่นวัยรุ่นน่าจะชอบนะครับ บอกเลยว่ารถรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงด้านราคาที่สำคัญด้วย สำหรับราคาเท่าไหร่ ไปดูตามนี้ครับ สำหรับคราวนี้ครับ สี่ ประเด็นหลักๆ ของการเปลี่ยนแปลง New Grand Filano Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Yamaha ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ เร็วๆนี้ผมก็จะมีโอกาสนำรถนี้ไปขี่อีกเช่นเดียวกันครับ เอาไว้ไปติดตามชมกันว่าปรับเครื่องยนต์มาใหม่แล้วเนี่ยขี่ดีขึ้นแค่ไหนประหยัดน้ำมันจริงหรือเปล่าไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคราวนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ